สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ประจำวันที่ หนึ่งถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวธาตุไฟคนมีแฟนเป็นอย่างไรบ้าง เดือนสุดท้ายของปีแล้วทุกคน อากาศเย็นมากนะตอนนี้นะคะ ต้องการพลังงานธาตุไฟมากๆเลย ก็เลยหยิบธาตุไฟขึ้นมาก่อนนะ เพื่อจะทำให้ร่างกายและหัวใจพวกเราอบอุ่นขึ้นนะ เริ่มต้นมาดูที่ชาวธาตุไฟคนมีแฟนก่อน หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ นาตุล หกเหรียญ King of Swords กลุ่มธาตุลม มิถุนตุลกุมอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณมีเจ็ดดาบด้วย อ่ะ ยังไงนะคะ หกเหรียญ เป็นช่วงจังหวะของความใจเย็น ค่อยๆใช้เหตุผลในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง สำหรับบางคนต้องบอกว่าอาจจะเป็นคู่รักที่จดทะเบียนกันแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วจดทะเบียนกันแล้ว ดังนั้นหลายๆอย่าง จะไม่ใช้อารมณ์ล่ะ มีอะไรคุณจะฮึบไว้อยู่ในใจ ฮึบ แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ มีการให้โอกาสกันและกัน ช่วยเหลือ support กันอยู่ ความรักมันเหมือนหุบเขาน้ำแข็ง มันดูนิ่งเฉย มันดูเย็นชา อาจจะเจอปัญหาอะไรหลายอย่างในชีวิตนะคะ อาจจะหมายถึงในเรื่องของ การเงินการงานก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ไว้วางใจกัน มีการแอบมองแอบส่องกันอยู่ เนี่ย โดยเฉพาะชาวธาตุไฟเนี่ยอาจจะรู้สึก ว่าไม่ไว้วางใจ คุณกำลังตัดสินใจอะไรอยู่ คุณรู้สึกแปลกใจอ่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว เรามาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนชาวธาตุไฟรู้สึกกับชาวธาตุไฟว่าอย่างไรบ้าง สี่เหรียญ เก้าถ้วย The Emperor บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่ตำแหน่งสูงๆนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ คุณเป็นคนที่ชอบความมั่นคง ไม่ชอบความเสี่ยง มีความหึงหวงด้วย แต่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆ เอฟ ซี แฟนคลับเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูมีอำนาจนะคะ มีพลัง อาจจะเก่งในด้านของภาษาก็เป็นไปได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะสูงก็ได้ เป็นคนที่ร้อนแรง เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แต่คุณน่ะ เป็นคนที่ ชอบเสพติดดราม่านะคะ เจ็บแล้วคุณปล่อยไม่ได้อะ คุณยังรีรันสิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา หรือว่าคุณกับเขาอาจจะเคยอกหักผิดหวังกันมาก่อนก็ได้ แล้วก็กลับมาคบกันใหม่ หรือ อาจจะเป็นณขณะนี้ก็ได้นะคะ ที่ เราทั้งสองคนทะเลาะกันหนักมากๆ บางคนอาจจะห่าง กัน เหมือนเลิก เลิกกันอะ เลิกกันแต่ว่าอาจจะยัง ไม่ได้นานนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ทะเลาะกันมีปัญหากันหนักๆก็เป็นไปได้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่า ครึ่งแรก ธันวาคมนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟ เก้าไม้ สองดาบ Page of Swords บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม The Moon ราศีมีน ลัคนามีน สิ่งที่เขาจะ action กับคุณ เขาอาจจะยังไม่ได้ทำอะไร เขาอาจจะคิดมากอยู่ หรือวิตกกังวล กลัวว่าสิ่งที่ทำไปจะไม่ถูกใจ หรือว่ากลัวว่ามันจะมีปัญหาอยู่ เขาจะยืนรอคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ไปไหน เขาน่าจะทำอะไรผิดไว้กับคุณน่ะ แล้วเราที่เราทะเลาะกันหรือมีปัญหากันอาจจะเกิดขึ้นจากเขาก็ได้นะคะ หรือบางทีอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากเขาก็ได้ แต่เวลาที่ เขาพยายามจะทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะ มันกลับกลายเป็น มันแย่ลง เหมือนโดนมองหรือมักมีปัญหากันนะคะ เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่อง มีการติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดคุยกัน พยายามที่จะเคลียร์ละ แต่บางทีก็ชวนทะเลาะกันนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกจุกจิกหงุดหงิดใจ มันอาจจะมีบางช่วงจังหวะที่เขาเอาแต่ใจตัวเอง งุงงิงงองแงง ไม่รู้เรื่อง สถานการณ์บางอย่างที่อยากจะเคลียร์ อยากจะพูดคุย อยากจะปรับความเข้าใจ มันกลายเป็นว่ายิ่งทำให้ธาตุไฟเนี่ยรู้สึกคลุมเครือในสิ่งที่เขาแสดงออก รู้สึกคิดมาก รู้สึกไม่แน่ใจในสิ่งเหล่านั้น บางอย่างที่เขารับปากไว้มันก็ดีเลย์ มันช้า มันติดอุปสรรคไปหมดเลยอ่ะ อืม อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า บทสรุปความรักธาตุไฟ คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อัศวินถ้วยบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน The Lover ราศีมิถุน ลัคนามิถุน แล้วก็สองถ้วยนะคะ บทสรุปของความรัก ธาตุไฟใจเย็นใจดี คิดถึงโหยหาเขา อยากจะง้อ อยากจะพูดจาดีๆกับเขานะคะ แต่คุณอาจจะมีความเขินอาย คิดถึงเขาปรารถนาถึงเขา สามดาบที่ปักใจ บาดแผลหรือการกระทำคำพูดบางอย่างอาจจะทิ่มแทงใจเราทั้งสองคน หรือว่าปมประเด็นความรักที่ ใครบางคนมีเสน่ห์มากๆ อาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเจ็บปวด อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่ยังคงรู้สึกเจ็บปวด หรือว่าอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ มันมีประเด็นกันนะสามดาบที่เกิดขึ้น ข้อพิพาทระหว่างเราทั้งสองคน แต่สถานการณ์ The Lover เข้ามาเนี่ย โอเค ใครคนหนึ่งอาจจะมีเสน่ห์มากๆนั่นแหละ มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยมีปัญหากันตลอดนะคะ แต่ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยกันเพราะในเรื่องของความรัก เพราะมีเหตุผลก็คือในเรื่องของความรักที่เรายังคงมีต่อกัน มันยังดึงดูดกัน และธาตุไฟก็ยังคงให้อภัย และยังคงรักเขาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ อ่ะ แม่หมอมองว่าจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน แต่อยู่ที่ว่าบาดแผลของพวกเราเนี่ยมันจะสมานได้เร็วหรือเปล่า การเข้าใจผิด หรือว่าการที่ใครบางคนพยายามที่จะแก้ไขในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป สามดาบเข้ามาเตือนในเรื่องของคำพูด อย่าพูดแรงนัก เพราะมันทิ่มแทง บาดแผล ทิ่มแทงใจของใครบางคนได้ คำพูดพอพูดออกไป มันกลายเป็นนายเราตลอดไปนะคะ การแก้ไขหรือการลบเลือนน่ะ มันค่อนข้างที่จะยาก ดังนั้นช่วงจังหวะนี้คุณทำตัวให้เป็นเหมือนอัศวินถ้วย มีความอ่อนโยน ประนีประนอม เป็นกัลยาณมิตร มีความหวังดีต่อกันน่ะ ดีที่สุดแล้ว อ่ะ ทีนี้ มาดูในข้อความ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุไฟ เขาจะบอกว่าอย่างไร ฉันเฝ้ามองคุณอยู่จากที่ไกลๆ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ โปรดอยู่เคียงข้างฉันนะที่รัก ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ฉันจะไม่มีวันปล่อยคุณไปแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ทีนี้การ์ดออราเคิลว่ายังไงความรักธาตุไฟคนมีแฟน ครึ่งแรกธันวาคมนี้นะคะ ได้เป็นใบนี้ สำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความ ไม่ซื่อสัตย์ ใครบางคนอาจจะ ทำหลายๆอย่างให้มันแย่เพราะ ในคำหลอกลวงหรือการที่พูดไม่จริงนะคะ เราอาจจะเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่ก็ได้นะ ในช่วงจังหวะนี้มันเป็นเหมือนช่วงจังหวะแก้ไขการให้โอกาสการปรับปรุง การค่อยๆสมานรอยร้าวเหล่านั้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง จริงอยู่บางคนน่ะ อาจจะผิดจริงนะคะ อาจจะไม่ซื่อสัตย์หรือมีการพูดโกหก แต่ หลายๆคู่ก็มักจะมีปัญหาใน ในบางอย่างที่แตกต่างกันไป แต่อยู่ที่ว่าจะเกิดการปรับปรุงตัวเมื่อไหร่ หรือค่อยๆแก้ไขอะไรยังไง ดังนั้นแม่หมอมองว่าปัญหามันมี แต่บางทีเนี่ย คนของเราหรือแม้กระทั่งตัวเราก็ได้ ยังอยากที่จะจับมือเดินไปกับเราข้างหน้า ถึงแม้วันนี้ใครจะถูกใครจะผิดก็ตาม แต่ในเมื่อ ความรักมันเป็นทุกอย่าง ของใจของเรานะตอนนี้เรารักและให้อภัยคนรักเราได้เสมอ ขอให้ชาวธาตุไฟคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาธาตุไฟความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ความรักที่ยังไม่ได้ดั่งใจ คนที่เรารักคนที่เราชอบก็ ไม่สมหวังสักที แต่ก็มีคนมาจีบ คุณรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อเซ็งแล้วกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะตัดจบตัดใจหรือว่าเราทั้งสองคนเนี่ยอาจจะถอยห่างจากกัน จากที่เคยคุยกัน passion ที่มีต่อกันมันเบาลงมัน soft ลง มีช่วงจังหวะที่ห่างกัน เลิกกันถอยออกจากกัน ไร้การติดต่อซึ่งกันและกันนะคะ แต่เก้าถ้วยกลับเข้ามา มันมีความต้องการ มันมีความเรียกร้อง การอยากอยู่ใกล้ชิดกันและกัน การให้โอกาสกัน การเริ่มใหม่ มี passion ที่ดึงดูดกันกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ให้เราได้กลับมาคุยกันใหม่ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยรักชอบกันมาก่อน แล้วก็เลิกลากันไปนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ต่างชาติต่างภาษา คนไกล ต่างจังหวัดก็ได้ ห่างไกลกัน อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็ได้นะคะ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วย คนรักเก่าได้ด้วย Page of Pentacles อาจจะเป็นกลุ่มธาตุดิน มังกรพฤษภกันก็เป็นไปได้ แล้วก็บางคนอาจจะมีในเรื่องของอายุที่ต่างกันนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุไฟว่ายังไงบ้าง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ สามไม้สามเหรียญ ห้าเหรียญ แล้วก็หนึ่งดาบ เราทั้งสองคนยังห่างไกลกันอยู่ ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ใกล้ชิด อะไรเลยนะคะ ยังมองเป็นภาพกว้างวงกว้าง ยังดูกันอีกระยะไกล หลายๆอย่างมันซอฟนะ แต่คุณก็น่าสนใจสำหรับเขานะคะ คุณมีอะไรที่โดดเด่นไม่เหมือนคนอื่น แต่คุณน่ะ อาจจะชอบดูถูกตัวเองก็ได้ หรือว่าเราทั้งสองคนยังรู้จักกันไม่เพียงพอ หรือว่าขาดการติดต่อซึ่งกันและกันนะคะ ในตัวของห้าเหรียญเนี่ย มาหนึ่งดาบคุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่ perfect คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นประเภท perfectionist นะคะ สำหรับคุณแล้วเขาก็อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่หัวสูง ถ้าคุณจะคบจะเลือกใครเนี่ย คุณต้อง เลือกที่ดีที่สุด สเปคคุณสูงอะ อ่ะ ต่อมา มาดูต่อนะคะว่าครึ่งแรกนี้เขาจะ action อะไรกับ ชาวธาตุไฟ เก้าไม้ หกถ้วย Ten of Wands สิบไม้ค่ะ แล้วก็ สามถ้วย สิ่งที่เขาจะ action ด้วยนะคะ เขายังไม่กล้ามาหาคุณเลยเนี่ย ไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆ หรือมาพูดอะไรเยอะแยะนะคะ เขาอาจจะรู้ว่าที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ ทำให้คุณเสียหายเรื่องอะไรก็ได้นะ หรือว่าความสัมพันธ์เรามันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันมาก่อน เขาอาจจะเจ็บปวดเกี่ยวกับคุณก็ได้ เขายังไม่กล้าเข้ามา หรือเขาอาจจะเพิ่งอกหักมา หรือว่าไม่กล้าที่จะมีความรักนะคะ กลัว เพราะว่าอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้น แต่ความสัมพันธ์มันตัดไม่ขาด หรือเราเคยคบกันเป็นแฟนกันมาก่อนก็ได้นะเนี่ย หรือคุยกันจนจะได้เป็นแฟนกันนะคะ เหมือนคุยกันทุกวันสนิท มีความสนิทสนมกันจนวันหนึ่งห่างไปห่างออกไป แล้ววันวันหนึ่งอยากกลับเข้ามา กลายเป็นว่าไม่กล้าที่จะกลับเข้ามา ไม่กล้าสู้หน้า แต่มันตัดใจไม่ได้อะ อืม เขาก็อาจจะวนเวียนเข้ามา มันทำให้ ชาวธาตุไฟอะ รู้สึกหนักใจไปกันใหญ่กับการกระทำที่เขาทำแบบนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอกัน กินเลี้ยงร่วมกัน หรือมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้พวกเราได้ใกล้ชิดกันสนิทสนมกันอีกครั้งหนึ่ง สามถ้วยที่เกิดขึ้น อ่ะ ต่อมา อาจจะมีงานปาร์ตี้หรือว่าได้คุยกันก็ได้เนาะ ต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุป ความรักของชาวธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไร หนึ่งเหรียญ สิบดาบ หกเหรียญ Queen of Pentacles นะคะ บทสรุปความรักธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาเป็นเพื่อนกัน ค่อยๆคุยกัน พยายามที่จะใจเย็นให้มากพอ แต่ความสัมพันธ์ของพวกเราอ่ะ มันยังมีบาดแผล ที่ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ โดยเฉพาะฝั่งเขานะคะ หรือว่าคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณน่ะ เขาอาจจะเพิ่งอกหักมาจากที่อื่นก็ได้ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับความรัก หรือว่าเราทั้งสองเคยมีประเด็นกันมาก่อนนะคะ เลิกลากัน หรือว่าเคยคุยกันเยอะๆ แล้วก็ห่างหายกันไป มีใครบางคนอาจจะทิ้งบาดแผลไว้ก็ได้ และตอนนี้เหมือนว่าเขาเป็นประเภทย้ำคิดย้ำทำ เป็นประเภทเสพติดดราม่า ปล่อยวางไม่ได้นะ หรือบางทีเขาอาจจะไม่สบายก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรในชีวิตก็ได้เนาะ การงานการเงินก็ได้ อ่ะ มีในเรื่องของการเรียกร้องให้สนใจ การให้โอกาสในกันและกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าธาตุไฟเองจะวางตัวหยิ่งๆ ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเอง โฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาทอง การทำธุรกิจ แล้วก็ดูนิ่งๆ ดูวางท่าวางฟอร์ม อืม แต่ว่าหกเหรียญก็หมายถึงการให้โอกาสหรือการที่อีกฝ่ายหนึ่งขอโอกาสก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ธาตุไฟอาจจะมองมุมใหม่ก็ได้ว่า เอาล่ะ จะไม่เอาในเรื่องของความรู้สึกอะลงไปเล่นเยอะ จะดูตามเหตุตามผล จะวางตัวเฉยๆ นิ่งๆสิ ดูซิว่าเขาจะแอคชั่นอะไรยังไงกับคุณนะคะ มองว่าในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะอยู่ในโหมดของความนิ่ง ความเย็นชา ความเฉยก็ได้ สำหรับตัวเรานะ <laughs> ที่เราค่อยๆดูตามเหตุตามผลนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อความจากเขานะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุไฟเขาจะบอกว่าอย่างไร คุณทำลายความเชื่อใจที่ฉันมีให้คุณ คุณอาจจะไปทำอะไรที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกไม่สบายใจก็ได้เนาะ คุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆ ทำให้เขาคิดมากก็ได้เกี่ยวกับคุณเนี่ย เขาอาจจะเจ็บปวดอยู่ก็เป็นไปได้ ฉันคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับ ถึงแม้เราจะจากกันไปนานแล้ว แต่ฉันก็ยังคงคิดถึงคุณ ฉันทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยวาง ดูเหมือนเขาท้อๆนะคะ ต่อมามาดูนะคะว่า ความรักธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ Soul Contract จิตวิญญาณที่เชื่อมต่อ ถึงกัน ความผูกพันที่มันหนาแน่น ที่ยากจะลบเลือน บางอย่าง ไม่ได้พูด ไม่ได้โทรศัพท์หากัน แต่มันเหมือนหลายๆอย่างมันลิงก์ถึงกัน พวกคุณอาจจะผ่านบทเรียน ที่ได้เรียนรู้ในกันและกัน แบบที่ยากที่จะลืมเลือนได้ บทเรียนบางอย่างที่มันมีเข้ามา มันทำให้บางคน ฝังใจ มันไม่ใช่แค่บางคนแหละ มันหมายถึงคุณทั้งสองคน ฝังใจ แล้วก็ยังตราตรึงในสิ่งเหล่านั้นในกันและกัน มันเป็นเหมือน สัญญา ความผูกพันของจิตวิญญาณระหว่างคุณทั้งสองคน ความเจ็บปวดบางอย่างมันมีเข้ามา ทำให้เราได้เจ็บปวดทั้งสองฝ่าย บางคนลืมได้ง่าย แต่อีกบางคนไม่ลืม แต่ในขณะที่เคสของคุณทั้งสองคนมันเป็นอะไรที่ทั้งสองคนไม่มีวันลืมในสิ่งที่เกิดขึ้นเลย ยังคงอยากจะย้อนกลับไปแก้ไข อยากจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น ขอให้ชาวธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟคนโสด หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ คนโสดขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หกถ้วย แฮงแมน สามเหรียญ แล้วก็ สี่เหรียญ โอเค ยังไงนะคะ ความรักเก่าๆอาจจะยังมีเยื่อใยในใจของคุณ คุณอาจจะยังคิดถึงอยู่ หรือว่าอาจจะมีคนรักเก่าเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นเหมือนเพื่อน แต่ค่อยๆไต่ระดับมาหรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คุณยังรอคอยเขาคนนั้นอยู่เนี่ย คนที่เป็นคนรักเก่าหรือคนที่เราแอบชอบก็เป็นไปได้นะคะ อ่า แล้วก็มีการดึงดูดกันและกัน ช่วงจังหวะนี้คุณเป็นที่น่าสนใจ คนได้พบเจอผู้คนมากมายนะ ในช่วงจังหวะที่ผ่านมานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้หรือว่าเรากับเขายังได้มีการเจอกัน อาจจะหมายถึงคนรักเก่าหรือคนที่แอบชอบได้ด้วยเนี่ย เพราะว่าไพ่มันโชว์ขึ้นมา ในตัวของสี่เหรียญเอง คุณต้องการความรักที่มั่นคง คุณหันมาดูในเรื่องของตัวเองก่อนเป็นหลัก ถ้าความรักจะเข้ามาจะต้องไม่ทำให้คุณลำบาก หมายความว่าลำบากเนี่ยมันอาจจะหมายถึงลำบากกายลำบากใจนะคะ ไม่ใช่แค่ลำบากกายอย่างเดียว ใครบางคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้มาเอาเปรียบคุณในทุกๆด้านน่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าตอนนี้ ครึ่งแรกธันวาคมนี้ ความรักธาตุไฟคนโสดจะเป็นเช่นไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง The Empress พลังงานแห่งความรักเข้ามานะ บางคนอาจจะเกิดวันศุกร์หรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันศุกร์ได้ด้วย สิบไม้ The World คนที่เกิดวันเสาร์ ต่างชาติต่างภาษา หรือว่าเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ หรือสังคมที่ยกระดับมากขึ้น เราเราอาจจะเติบโตมากขึ้น แล้วก็ได้เจอผู้คนมากมาย อาจจะในที่สาธารณะหรือการประชุมครั้งใหญ่ หรือการรวมตัวกันของในตัวบริษัทนะคะ หรือว่าไปเจออีกบริษัทหนึ่ง บางคนต้องไปสัมมนา ต้องไปดิวอะไรประมาณนี้นะ ก็อาจจะเจอคนที่ เยอะขึ้น กว้างขึ้น ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ ในตัวของแปดเหรียญ คุณเป็นที่ดึงดูด ใจคนนะ ธาตุไฟ แต่ว่าตัวคุณงานเยอะงานหนักนะคะ เป็นช่วงจังหวะพบเจอผู้คนสังคมในทุกด้าน ทุกช็อตเลย แล้วก็ช่วงจังหวะนี้โฟกัสในเรื่องของการทำงานหาเงินหาทอง แต่ก็อาจจะมีใครบางคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ หรือว่ามักจะเจอกันในกิจกรรมบางอย่าง หรือทำงานด้วยกันก็ได้นะคะ มีการพูดคุยกัน ค่อยๆดู เขาอาจจะชอบคุณก็ได้ อาจจะมีคนชอบคุณ แต่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ หมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้ว่าเขารู้สึกอะไรกับคุณ หกดาบ The Hierophant บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภสี่เหรียญ Page of Cup อาจจะเป็นกลุ่มธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ก็เป็นไปได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ คนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ อาจจะมีการตกหลุมรักกระทันหันนะคะ หรือปิ๊งรักกระทันหันเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าเราแอบจะเผลอคิดถึงใครบางคน อาจจะมีคนที่โตเกินตัว หรือว่าอายุมากกว่าก็ได้ เป็นที่ปรึกษาเป็นกูรู เป็นคนที่ใจเย็น เราไปขอคำปรึกษาหรือพูดคุยอะไรยังไงกันนะคะ เราอาจจะ ตอนแรกเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่สักพักคุณอาจจะรู้สึกดีๆ เกี่ยวกับเขา คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ความรักมันเกิดขึ้นแล้ว ใครบางคนที่ดูนิ่งๆ ดูปลอดภัย ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่ามันร้อนแรงมากๆในใจของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะไปตกหลุมรักคนที่อายุมากกว่าก็ได้หรือคนที่นิ่งสงบมากกว่า คนที่เรียนสูงๆก็ได้นะ แล้วเขาดูนิ่งๆ ดูแบบ โอ้ใส่ธรรมะก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่เย็นใจอ่ะ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุปความรักธาตุไฟคนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกธันวาคมนี้ The Lover บางคนอาจจะมีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะคะ สี่ดาบ เก้าดาบ แล้วก็ห้าเหรียญ ทำไมมันเป็นยังไงนะคะ <laughs> คุณมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะ มองว่ามีโอกาส มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบอยู่ เพราะว่าตัวเราเองนะมีเสน่ห์ แต่ว่าหัวใจตัวเราเองยังไม่พร้อมนะ ธาตุไฟ บางคนธาตุไฟพลังงานนะคะ ยังเยียวยาตัวเองไม่หาย แล้วก็ยังดูถูกตัวเอง ยังด้อยค่าตัวเอง ดูเหมือนขาดความมั่นใจในตัวเองอยู่ แต่สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าบางทีคู่กรณีเกี่ยวกับความรักที่จะเข้ามาน่ะ เขารู้สึกว่าเขาอาจจะยังบาดเจ็บจากความรักในครั้งเก่า หรือว่าคุณอาจจะเคยทำให้เขาเจ็บปวดมาก่อนก็เป็นไปได้ คือสถานการณ์มันยังไม่พร้อมน่ะ คนที่จะมาเป็นคู่กรณีของคุณน่ะ เขายังไม่พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณ ด้วยทางใดก็ได้นะคะ แม่หมอมองว่าอาจจะมีใครบางคนที่คลั่งรักคุณมากๆ เข้าหมายตาหมายใจคุณอยู่ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ ที่ยังรอวันพบเจอหรือว่าช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงเก็บตัวอยากอยู่นิ่งๆก่อน อ่ะ เนี่ย เพราะเรามีตัวเลือกมีทางเลือกมีคนคุยอยู่ แต่เหมือน เราอาจจะยัง ยังมองไม่เห็นหนทางก็ได้เนาะ เออ หรือความสัมพันธ์มันยัง ยังไม่ได้เติบโตอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ คนโสดใจเย็นๆนะ มีเสน่ห์อยู่แต่ว่า <laughs> เราเราอยู่ในโหมดของเรา อืม แล้วทีนี้พอมันเนิ่นนาน มันดูช้าน่ะ มันทำให้คุณขาดความมั่นใจ ทำให้คุณเริ่มเครียดกังวลกลับไปคิดในเรื่องเก่าอีกแล้ว แล้วก็คุณเริ่มดูถูกตัวเองอีกแล้วอะ บางทีมันอาจจะเป็นแบบ ช่วงใกล้เทศกาลก็ได้นะ ที่เราอาจจะรู้สึกเหงาใจ ดูถูกตัวเอง รู้สึกว่าหลายๆอย่างมันไม่คืบหน้า ทั้งๆที่ก็เหมือนมีพูดคุย มีหยอกเย้าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้รับคำ คำเชิญ คำชวนไปร่วมงานปาร์ตี้ หรือว่าไปร่วมเคาน์ดาวน์กัน ฉลองคริสต์มาสกันในอนาคตอะไรประมาณนี้นะ เราอาจจะ เห็นเขาเตรียมพร้อมในด้านใดก็แล้วแต่ หรือว่าทางนั้นเขานิ่งอยู่ สถานการณ์มันยังนิ่งอยู่นะ อ่ะ ช่วงนี้มันอาจจะหลายอย่างเนาะ ดังนั้นอย่าเพิ่งคิดมากนะคะ เศรษฐกิจในกระเป๋าตังก็เป็นสิ่งสำคัญ ห้าเหรียญที่เกิดขึ้น บางทีคนที่อยากจะจีบเราก็ยังมาจีบไม่ได้ เพราะว่าไม่มีตังค์นะ ตังค์ไม่พอที่จะ entertain คุณ ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้จะดูยากแต่ฉันจะสู้เพื่อคุณ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ความหมายของรักแท้ ฉันเสียใจจริงๆในสิ่งที่ทำลงไป โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะ ฉันยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณตอนนี้ ต่อมาค่ะ ความรักธาตุไฟ คนโสดจะเป็นเช่นไร หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ Reunion การกลับมารวมตัวกันใหม่ ใครบางคนรอจังหวะเวลาที่จะกลับมาเจอคุณใหม่ รวมตัวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ บางทีอาจจะหมายถึงคนรักเก่าในชาติปัจจุบันหรือคนที่เราเคยแอบชอบ เคยมีใจให้แก่กันก็ได้ ที่รอจังหวะเวลาที่จะกลับมาหากัน ไม่รู้ว่าที่ผ่านมามันมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเรานะคะ แต่ใครบางคนยังเฝ้ารอเวลา อยากเจอ อยากพบ อยากสานสัมพันธ์ รวมถึงอาจจะเป็นคู่รักในอดีตชาติก็เป็นไปได้ อาจจะมีใครบางคนที่นับวันรอคอยที่จะพบเจอกับคุณ แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าคุณคือใคร หรือเป็นยังไง มันเหมือนเราเขาดาวหาเนื้อคู่เรานะคะ แล้วเขาคนนั้นก็เขาดาวหาเนื้อคู่เขา ซึ่งนั่นก็คือคุณ ขอให้ชาวธาตุไฟมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ